พระเอกมาดเข้ม โบกมือลาเมืองไทย หลังช่องปลดฟ้าผ่า เตรียมโกอินเตอร์ แฟนแห่แสดงความยินดีกับพระเอกหนุ่มมาดเข้ม บิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์บุตรพรหม เพราะก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ออกมาเผยว่า ตัวเองนั้นเตรียมตัวขึ้นโชว์ ในงานมหกรรมดนตรีคอนเสิร์ต Sabaideefest 2023 ที่แคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา เป็นนักแสดงคนไทยเพียงคนเดียวบนเวทีนี้ ล่าสุด วันที่ 15 มีนาคม บิ๊กเอ็ม ได้ออกเดินทางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาโดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพของตัวเองอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่า 20 กว่าชั่วโมงหลังจากนี้ ผมจะทำให้แฟนๆทุกคนภาคภูมิใจในตัวผม จะสร้างชื่อเสียงบนเวทีสากลกลับมาฝากทุกคนนะครับ ส่งกำลังใจให้ผมกันเยอะๆนะครับ #Sabaideefest